ไปสู่ผู้สู่คนพาถิ่มขยะพี่น้องนะคะ แม่บ้านแม่เรือนของเฮาก็ได้เนาะ มื้อนี้พาถิ่มขยงขยะ ฝนรินพี่น้อง ฝนรินนะคะ เบิ่งบรรยากาศนำเด้อพี่น้อง ฝนตกรินนะคะ เบิ่งแหน่ ฝนรินพี่น้อง ตกรินอ่อยๆ นะ บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนค่ะ ฝนตกรินแล้วก็ได้นะคะ ทิ้งขยะน้อยพี่น้องจ๋านะ ถังขยะก็บ่ไกลดอกพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ เฮานี่ล่ะ ถังขยะนะคะ ทุกคน แป๊บนึงนะคะ
Там никто не морил её голодом, там все только вычитал, там очень хорошо относились к То есть не так, как раньше бывало, я слышал.
แยกขยะให้ยายนะคะทุกคน แยกขยะให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวสาวเดือนสิมาล้างถังก่อนเนาะพี่น้อง ภารกิจเฮา เสียกล้องก็อยากกัน ก็แก๊กก็แก๊กจักหน่อย ถือแนวตั้งพร้อมพี่น้องนะ ขาตั้ง
Не, я говорю, там с мясом сварил, ой, с яблоками, понимаешь. Да. Ну, да, мясной компот, вот это такое. Потом там были истории с тем, что человек красил лавочку, чтобы он никто не сидел, человек красил у себя в комнате, знаешь, это
เรียบร้อยทุกคนค่ะ น้ำก็ออกดีดีพี่น้อง น้ำแห้งขนาดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทิ้งขยะของเฮาก็ได้นะคะ ทุกคน ฝนตกบรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ สมุยของเฮาตกดีพี่น้อง ช่วงระยะนี้นะ เมื่อคืนนี่ตกแฮงอีหลีพี่น้อง ยามมื้อเช้าละรินนะคะ ขออนุญาตม้วนสายอันกล้องก่อนพี่น้อง สายไฟ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องป้องปาย เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ แดดก็คือทรงสิออก แดดก็ได้พี่น้องนะ เบิ่งซอยกันพี่น้อง แดดคือทรงสิออกนะ เนี่ย นี่นะคะ แจ้งได้พี่น้อง แจ้งจ่างป่าง อุ้ย ลืม ลืมเอากุญแจออกจากรถมอไซค์พี่น้อง ไปพี่น้องเฮา ภารกิจสาวเดือนก็ได้ ลืมเอากุญแจออกมอไซค์ เอาออกจากมอไซค์พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อยากทุลักทุเลจักหน่อย ฝนตกรินพี่น้องนะคะ อ่ะ บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ